สวยงามจัดเต็มครับ สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟนะครับ สวัสดีเช้าวัน พฤหัส ที่ 12 กันยายน 2567 ครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุมครับ โอเค เช้านี้อากาศเย็นสบายนะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับแล้วก็เช้าขึ้นมาก็ เมฆน่าจะเยอะก็ดูครึ้มๆหน่อยนะครับไม่ค่อยมีแดดนะครับแต่ว่า เป็นกำลังใจหัวกลมก็ยังเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ออกไปทำงานวันนี้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวเชียงรายด้วยชาวแม่สายนะครับโอ้ผมเห็นแล้วน่าสงสารมากดูข่าวแล้ว ก็จิตตกพอสมควรนะครับ ว่าน้ำปีนี้เยอะจริงๆลงมาทางภาคเหนือนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเช้านี้หัวกลมมาชงกาแฟดีกว่า กาแฟที่ใช้เช้านี้นะครับเป็นของยังอยู่ของบ้านห้วยตาด นะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ผมจะใช้ Drip Tree Coffee ในการดริปกาแฟช่วงนี้ รสชาติดีเรา ใช้ Drip Tree Coffee ดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราไปต้มน้ำด้วย ใบรางจืดกันสักครู่หนึ่งนะครับไปบดกาแฟกัน ขั้นแรก เตรียมน้ำนะครับ ใบรางจืด ใส่ลงไปสัก2ใบ โอเค ขึ้นเตาเดี๋ยวต้มน้ำกันนะครับตอนนี้ก็มาบดกาแฟดีกว่า โอเคครับ เตรียมอุปกรณ์ บดกาแฟนะครับใส่กาแฟลงไปได้เลย กาแฟประมาณนี้นะครับประมาณ15 กรัม บดกาแฟกันครับรอกาแฟบดสักครู่หนึ่ง โอเค ได้กาแฟแล้วนะครับ บดกาแฟเรียบร้อย ตักกาแฟใส่ ลงในกรวยได้เลยครับ โอเคเรียบร้อยโอเค น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่ลงในกาดริปของเรานะครับ น้ำรางจืด โอเค หลังจากนั้นก็บรูมกาแฟครับ
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่องที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบ
บรูมสัก 30 วินะครับให้กาแฟได้ตื่นตัวโอเคผ่านไป 30 วิก็น้ำหนึ่งได้เลยครับ โอ้โหครีม่าสวยงามจัดเต็มครับ โอเครอกาแฟลงกันนะครับ นี่น้ำสุดท้ายกันนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย ปิดฝาทิ้งไว้4 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา ชิมกาแฟกัน หัวกลมชงกาแฟครับกาแฟ บ้านห้วยตาดเชียงใหม่ dripTeaCoffee น้ำใบรางจืดและเตา APG พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับเก๊กนะครับ สวัสดีครับ ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับหัวกลมชิมกาแฟครับ เรียบร้อยหลังจากเราชงเรียบร้อยนะครับเราปิดทิ้งเอาไว้ประมาณสัก4 นาทีนะครับแล้วก็ เสิร์ฟได้เลยครับ แก้วแรกนะครับ โอ้กาแฟหอมจริงคือรสกลิ่นหอมมันมาเลยอ่ะเพราะว่ามันโดนแช่ไว้และยิ่งคุณแช่ไว้นานรสชาติมันก็ยิ่งเข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมันจะค่อยๆไป อันนี้จอกแรกครับหลังจาก4 นาที สดชื่น มันมีความเป็น ขมบางๆมีรสหวานในปากนะครับแล้วก็ไม่ติดเปรี้ยวซึ่งเป็น ข้อดีของกาแฟคั่วเข้มนะครับมันต้องไม่ติดเปรี้ยว อีกจอกหนึ่งครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับหัวกลมชิมกาแฟ กาแฟบ้านห้วยตาดครับ